วันนี้มีแขกรับเชิญเพิ่มค่ะ เป็นตัวเล็ก
ใช่ มา standby รอตั้งแต่เช้าแล้วนะ
เป็นยังไงบ้างอ๋อ
ไม่ใช่
โอเคค่ะ
เบยเบย
ไม่ใช่
ขอมือสิขอมือหน่อยขอมือหน่อย
เบยเบ ย หน่อยขอมือหน่อย
ขอมือหน่อย
ไม่
สองข้างหน่อย
ไม่เบยอันนี้
อ่ะหมอบเบยเบยหมอบ
อ๋อ เข้าเรื่องกันดีกว่าครับผม
โอเคค่ะน้อง
อ๋อใครที่ไม่บอกอ่ะใครที่
ขอโทษนะคะ
น้องๆน้องๆได้ยินเสียงพี่เนาะ
ได้ยิน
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 โอ
ครับ
ค่ะ
เค ขอบคุณน้องๆทั้งสี่คนนะคะ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆที่เข้ามาดูไลฟ์ตอนนี้ กี่คนละคะ สี่พันหก ขอบคุณทุกคนนะคะ ทั้ง สี่พันหก ค่ะ เออ่า
เฮ
เย้
อ่า ยังเข้าสู่ไลฟ์นะคะ ให้น้องๆทั้งสี่คนค่ะ ทักทายแฟนๆ แล้วก็แนะนำตัวเองนิดนึง
ได้ครับ
แม่ สวัสดีค่ะก้อยอรัชพรค่ะรับบทเป็นเข็ม
แนตตี้ค่ะ
ยังค่ะ
ดี ดีมค่ะ
เนี่ย
เป็นใครเดียวมาไฟครับ ไม่ใช่ คนละรายการ
ผิดรายการค่ะ
พีพีครับโรเบิร์ตโอเอ๋วครับ
เย
บิวกิ้นครับรับบทเป็นเต๋ครับ
้
โอบครับรับบทเป็นใจครับผม
เย
เบยเบยรับบทเป็น
ไปไป้อ่ะ ตี
โอเค ก็เรารู้กันแล้ว เรารู้จักกับเต๋แล้วก็โอเอ๋วกันในภาคแรกไปแล้วเนาะ part แรกไปแล้ว อ่ะ อันนี้ขอพูดถึงก้อยกับโอบนิดนึงกับบทบาทที่เพิ่มเข้ามาใน part สอง อ่ะ แนะนำนิดนึงว่าแต่ละคนรับบท
อ่า
ขิมกับใจเนี่ยคือเป็น เป็น character เป็นประมาณไหน แล้วก็เป็นแบบบทบาทสำคัญใน part สองเป็นยังไงบ้าง
อ่ะจ่ายไป
ครับผมผมรับบทเป็นพี่ใจนะครับผมก็เป็น พี่ในคณะของเต๋นะครับผมก็ จะเห็นได้แล้วก็คือมีสองสอง อี พี ที่ผ่านมาก็คือเป็นเหมือนกับพี่ที่โตกว่าปีหนึ่งส่วน ต่อมาก็คือพี่ขิม
ขิมเป็นพี่สองปีนี่ปีสองนี่ปีสามค่ะ
ใช่ครับผมเราจะห่างกันค่นละปีครับผม
ใช แล้วพวกเราก็คือเรียนแบบว่าละคร
แต่
ใช่
จากชมรมละครกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ครับ
แต่เขาดูซีกันมากเลยนะ เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องที่แบบ มึงมาพาโวยกันแบบว่า
ใช่เป็นคนในค่ณะแล้วก็เป็นคนในชมรมเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยเวลาเราก็เห็นได้ว่าเต๋เนี่ยก็ทำเป็น
ใช
backstage ในละครเอ่อในการทำละครใช่ละครเวทีของพี่ก้อยอะไรอย่างเงี้ย
ละครเวที เออ มันก็จะเหมือนกับว่าจำลองคณะจริงๆที่แบบรุ่นพี่รุ่นน้องสนิทกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะจ่ายจริงๆก็คือตบหัวได้เลย
ครับ ใช่
ใช่อ่ะ
อ่ะถ้าไม่เชื่อผมตบ
ถ้าไม่ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นประมาณนะคะก็จะสนิทกันสนิทกัน
อ่า
ครับ
ค่ะ
โอเคคราวนี้
จะตบหัวเบยเบย
อ่ะ ส่วนทั้งเต๋และโอเอ๋เรารู้แล้วว่าเป็นใคร แต่ว่าเราอยากถึงถึงถามถึง part สองว่าโตขึ้นยังไงบ้างในในสำหรับ part สอง เต๋กับโอเอ๋มีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง
ก็ที่จริงก็มีมีการเปลี่ยนแปลงในหลาย ๆ อย่างนะครับ ที่จริงก็ on ไปถึง อี พี สอง แล้วก็ก็จะเห็นแล้วว่าอย่างตัวโอเอ๋วเองเนี่ยก็ได้ย้ายย้ายภาคแล้วไปเรียนภาคโฆษณาแทนการแสดงอะไรเงี้ยครับที่จริงพี่ว่ามันเปลี่ยนเยอะจาก part แรกเพราะว่าเหมือนเหมือนตัวละครมันโตขึ้นด้วยได้ได้มาอยู่ในสังคมใหม่ ๆ บรรยากาศมหาลัยด้วยเพื่อนกลุ่มใหม่ ๆ ด้วยเงี้ยครับก็ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในหลาย ๆ ด้าน อย่างตัวเต๋เองเขาก็จะทำละครคณะเขาก็จะได้รู้จักกับทั้งขิมแล้วก็ใจเงี้ยครับก็ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงของของตัวละครเนาะใน อี พี สามคืนนี้ครับเรื่องเรื่องความสัมพันธ์ก็ รอติดตามกันครับ ก็อย่างใน trailer บอกไปแล้วนิดนึง
นี่อันนั้นขอ spoil เพิ่มนิดนึง อี พี สามนิดนึง ยังไงดีเราจะ
ไปเบอร์ spoil
ก็
ทำเสียงหมา
ไม่ใช่
โอเค
อ่ะแปลแปลด้วย
ฮะ
แปลด้วย
ก็สำหรับ อี พี สามนะคะ
สบายเลยนะคุณนะสบายเหมือนกันนะ
ก็ก็จริงๆอ่าจาก อี พี หนึ่งอะไรเงี้ยผมว่าจริงๆ อี พี หนึ่งเป็น อี พี ที่เราจะได้เห็น transition ของเตแล้วเอ๋วจากการที่เหมือนกับว่าข้ามมาจากภูเก็ตมาอยู่กรุงเทพอะไรเงี้ยครับว่าจริงๆแล้วเราส่วนใหญ่จะเป็นการ set up background แหละว่าจริงๆแล้วตัวละครแบบอยู่ที่กรุงเทพเป็นยังไงใครอยู่คณะไหน มีเพื่อนกลุ่มไหนอะไรยังไงใครไปทำอะไรบ้างสถานการณ์เป็นยังไงอะไรเงี้ยครับผมส่วน อี พี สองก็จะเป็นเล่าเหมือนกับว่าพอตัวละครทั้งสองตัวอยู่กรุงเทพมาได้พักหนึ่งปุ๊บแต่ละคนเหมือนกับว่า มีประสบการณ์มากขึ้นมองโลกกว้างขึ้น และอะไรพวกนี้มันวนกลับมากระทบต่อการตัดสินใจหรือทัศนคติของตัวละครอย่างอย่างโอเอ๋วนี่ก็จะเห็นได้ชัดว่าจริงๆแล้วเหมือนการ ได้เข้าไปเรียนภาคการแสดงจริงๆอ่ะมันทำให้เขารู้ว่าจริงๆแล้วเขาอ่ะไม่ได้ชอบการแสดงขนาดนั้นแล้วเหมือนกับว่าเขาอ่ะรู้สึกว่าถนัดกับภาคโฆษณามากกว่าก็เลยตัดสินใจย้ายภาคหลังจากที่แบบได้ลองเรียนแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมส่วน อี พี สามเนี่ยถ้าสำหรับคืนนี้คือถ้าได้เห็น trailer แล้วเนี่ยมันก็จะเล่าว่าจริงๆแล้วพอทั้งสองคนเหมือนแยกภาคกันแล้วก็จริงๆความสนใจหรือว่า ความชอบอะไรเงี้ย มันก็จะเริ่มแตกต่างกันอะไรเงี้ยครับมันมันก็อาจจะทำให้ตัวละครเหมือนห่างกันอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีเหมือนตัวแปรที่เหมือนกับว่าเข้ามากระทบกับความสัมพันธ์ก็คือ เบยเบย
ใช
ใช่
เฮ้ย
่
ใช่
คือตะเกียฉันรู้สึกว่าระหว่างพูดไปอ่ะเบยเบยก็เหมือนฟังนิทานนะเนาะ
อืม
มีหลับตาไปหลายตอนเหมือนกัน
อ่า ใช่
ครับ
นี่เขย่าตลอดเลยฮะ
ว่าอ่ะห
<laughs>
อ่า
าว
ก็คือพี่ใจเดี๋ยวพี่ใจจะเข้ามาแต่ว่าจะเข้ามาในรูปแบบไหนหรือว่ายังไงเนี่ยเดี๋ยวผมว่าคืนนี้เนี่ยพอจบแล้วน่าจะเริ่มได้เห็นทรงแล้วว่า
เป็นยังไง
สถานการณ์จะเป็นยังไงอะไรอย่างนี้
ครับผม
ใจจะเป็นผู้มาทำอะไรใน อี พี สามคือเราจะได้รู้กันใช่ไหมคืนนี้
ใช่จริงๆแล้วผมว่าตอนนี้เนี่ยเป็นตอนที่สำคัญนะเพราะว่าเพราะว่ามันจะเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างคือรู้สึกว่า ถ้าพูดว่าเป็นไคลแม็กซ์ก็คือก็ว่าได้เหมือนกันสำหรับสำหรับ
ว่าคือ
part สองนี้
เรียกว่าเป็นเป็นจุดเริ่มต้นของ
ของเรื่องราว
ความแตกหักความสัมพันธ์ที่แบบ ที่ที่ถูกกระทบโดยมือที่สามนี้ดีกว่าเป็นเป็นแบบการปูเริ่มต้นแล้วหลังจากนี้ก็จะยาวละ
อืม
ครับ
ยาวละพี่ก็จะโดนด่ายาว
อืม
แหม
อีกหลาย อี พี
รอดูเลยครับ
โอ้ ออกเตรียมรับมือยังไงบ้างใน อี พี สามนี้หลังถ้าหลังจากจบ อี พี สามเนี่ยเตรียมรับมือ
ผมบอกแล้ว ผมบอกแล้วว่า
เฮ้ยไม่ให้ไม่เอา
ผมบอกแล้วว่ายังไงก็ตามนะ ผมไม่ไปคนเดียวแน่นอน
ฮะ
ผมจะลากคนสองคน หรือว่าทั้งบริษัทไปด้วยแน่นอนครับผม
เบยเบยเตรียมตัวเลยนะพ่อพ่อไปแล้ว
<laughs>
เรามาลุ้นกันเนาะว่าจบ อี พี สาม feedback จะเป็นยังไงแต่ละคนจะเจอ
ครับ
feedback อะไรบ้างเนาะ
ครับ
โอเคเมื่อกี้เห็นบิวกิ้นเราพูดถึงเรื่องเอ่อ part หนึ่งที่เราจากภูเก็ตมาอยู่กรุงเทพเนาะก็อยากถามย้อนถามไปนิดนึงว่าตอน
ครับ
part หนึ่งอะค่ะเราไปถ่ายทำที่ภูเก็ต ทั้งพีและกินอะชอบอะไรในที่ภูเก็ตที่สุดประทับใจอะไร อืม
ที่จริงชอบบรรยากาศตัวเมืองภูเก็ตนะครับไม่คือรวมถึงแบบโอทาวด้วยรวมถึงทะเลด้วยหมายความว่าชอบชอบความเป็นอยู่ของคนที่นั่นด้วยชอบไลฟ์สไตล์ตรงนั้นที่ที่รู้สึกว่า เขาเขามีความ unique ของเขาเนาะคนภูเก็ตอ่ะ
อืม
มันมันก็ไม่เหมือนที่อื่นเลยหมายความว่าบ้านเมืองการกินวัฒนธรรมต่างๆเนี่ยมันมันค่อนข้างจะแตกต่างมาก
วัฒนธรรมชัดเจนเนาะ อืม
ครับผมพี่ก็ชอบตรงนั้นครับ
คือคือผมว่าความพิเศษของของผมกับพีพีกับการไปถ่ายที่ภูเก็ตครั้งนี้คือจริงๆแล้วเราไปอยู่ที่นั่นจริงๆเป็นเป็นเดือนนะครับเหมือนกับว่าวันว่างหรืออะไรต่างๆเฮ้ยอย่าเลีย
เอามานี่มาถือให้มา
คือ คือเหมือนคือเหมือนช่วงวันว่างอะไรเงี้ยครับเราเราก็จะแบบเหมือนอ่าไม่ได้หยุดเหมือนเหมือนถ้าเกิดว่าเอ้ยจริงๆคือบางทีก็ไม่ได้หยุดไปทำเวิร์กช็อปบ้างหรือว่าถ้าเกิดว่าหยุดเราก็
ก็คือใช้ชีวิตที่นั่นเลยใช่ไหม
ใช่เราก็จะไปเหมือนว่าไปเที่ยวทะเลบ้างไปไปห้างไปเข้าตัวเมืองบ้างไปกินอาหารที่คือมันเหมือนเราเราไปไป ไปไป summer course ที่นั่นอ่ะไปแบบไป
เออ
ไปใช้ชีวิตแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วภูเก็ตเนี่ยเป็นเมืองที่ผมว่ามันเป็นเมืองที่ค่อนข้างครบเนี่ยว่าไอโซนที่เป็นเมืองเนี่ยคือเจริญเจริญมากคือเหมือนแบบเหมือนอยู่กรุงเทพเลยโซนที่เป็นธรรมชาตินี่ก็คือแบบน้ำใสเหมือนแบบเหมือนออกหาดไปไกลเลยอะไรเงี้ยโซนที่เป็นวัฒนธรรมก็วัฒนธรรมชัดเจนมีเอกลักษณ์ชัดเจนผมเลยรู้สึกว่ามันมันมีเสน่ห์มันมีเสน่ห์เป็นเมืองที่มีเสน่ห์มากๆครับ
อืม
อืมอย่างโอเอ๋วอะชื่อคือขนมพื้นพื้นเมืองของของของที่ภูเก็ตเนาะ
ครับ
กินกับพีได้ลองชิมโอเอ๋วบ้างหรือยังได้ลองได้ลองมีโอกาสได้ได้ชิมหรือยัง
หวานไหมโอเอ๋วหวานไหม
สุด
อืม
แน่
ชิมฮะชิม
แน่
ลองหรือยังลองกินหรือยัง
โอเอ๋วนี้กับโอเอ๋วเนี้ย
ๆฉ่ำ
อันไหนช่ำ
อันไหนฉ่ำ
ฉ่ำนี่ฉ่ำ
อ๋อ
<laughs>
จริงๆโอ้ยมันไม่มีรสชาตินะมันมีรสชาติจากจากไอ้น้ำแดง
จากน้ำแดงใช่ที่จริงมีโอกาสได้กินโอเอ๋วหลายร้านด้วยแล้วก็หลายรอบครับเพราะว่าอย่างในในในซีนที่ถ่ายเงี้ยเราก็ได้กินอยู่แล้ว
แดงใช่ อืม
แล้วก็ร้านข้างนอกเงี้ยเราก็ตะเวนกินให้ครบว่าเอ๊ะเขาบอกว่าร้านนี้ดังร้านนั้นดังอะไรเงี้ยกินไปสามสี่ร้านก็เยอะอยู่ครับ
ฮะ เดี๋ยวร้านละคำอะแล้วก็ทิ้ง
มีความไปรีวิวโอเอ๋วเนาะในในแต่ละร้านที่ภูเก็ตเนาะ
สั่งละคำ
ครับผม
อืมโอเคอ่ะถามถึงก้อยบ้างค่ะก้อยใน part แรกอ่ะก้อยได้เป็นทีมเบื้องหลังเนาะพอมา part สองเนี่ยได้มาเป็นนักแสดงเป็นไงบ้าง
ครับ
อืม
ก็เปลี่ยน feel ดีค่ะพี่แต่ว่าด้วยความที่เหมือนกับคือสนิทกับน้องๆอยู่แล้ว
อืม
เพราะเขียนมาตั้งแต่ part หนึ่งพอมาเล่น part สองก็ก็คือร่วมงานกันก็สบายใจค่ะ
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าเออมันก็เป็นบทที่ที่เรารู้สึกว่า
อืม
represent ความเป็นแบบนิเทศหรือความอินการแสดงซึ่งเราแบบชอบสิ่งนั้นอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ สนุกดีค่ะ
มันมีความใกล้ตัวก้อยเหมือนกันเนาะใช่ไหมคะ
ผู้กำกับเขาบอกว่าเป็นมึงอะ <laughs> ไม่เล่นเป็นก้อยเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็จะบวก
ใช่ ก้อยเหมือนเป็นตัวเองมากอืม
คือบวกเข้าไปกับกับ background ที่มันอาจจะไม่ได้เหมือนกันขนาดนั้น แต่เรารู้สึกว่าเราดึงความเป็นเรามาใช้ได้เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ด้วยคณะที่ไปสายงานที่ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันก็เลยมีความคาบเกี่ยวกันเยอะ ใช่
อืม โอบราคาพอได้มาร่วมในโปรเจกต์ part สองเนี่ยเป็นยังไงบ้างเพราะว่า part หนึ่งก็ดูไปแล้วแล้วแบบ กระแสตอบรับดีเรามาเป็นส่วนหนึ่งในทีมนักแสดง
ก็รู้สึกดีใจนะครับผม คือผมรู้สึกว่าการเล่าเรื่องใน part สองกับ part หนึ่งเนี่ยมันค่อนข้างแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเหมือนเป็นอีกรสชาติหนึ่งเลย ก็รู้สึกว่าเราก็มีหน้าที่เข้ามาเติมเต็มในซีรีส์แปลรักฉันด้วยใจเธอ part สองให้เต็มที่ที่สุดเท่าที่จะทำได้
อืม
โอเคมีคำถามจากแฟนๆส่งเข้ามาเยอะแยะเหมือนกันเลยนะคะเป็นคำถามน่ารักน่ารักฝากถามทั้งสี่คนอ่ะจะไล่จะค่อยๆไล่ถามนะคะก็คืออยากถามว่าทั้ง โอบและก้อยเนี่ยถ้ามีโอกาสทำละครเวทีสักหนึ่งเรื่องอยากทำแนวไหนเนื้อเรื่องประมาณไหน แล้วอยากให้กิ้นกับพีพีเนี่ย เล่นเป็นบทบาทอะไร อืม
อืมทำละครเวทีสักเรื่อง
ครับ
เนี่ย
ตอบดีๆนะ
ทั้งสองคนเลยโอบก้อย
อยากเล่นที่มันอยากอยากทำที่มันเป็นเกี่ยวกับแฟนตาซีนิดนึงนะ
อ่า
รู้สึกว่าน่าจะสนุก เวลาเราจัดเอ่อจัด prop หรือว่าเซตฉากอะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะสนุกแล้วก็คือ ถ้าสมมติมีสองคนนี้มาเล่นแบบว่าแต่งองค์ทรงเครื่องอะไรแบบแน่นๆน่ะรับรองว่าเออน่าจะมัน
อื
ใช่สำหรับผมนะ
ม คือก้อยว่าก้อยเขียนหนึ่งก้อยเล่นสองมาก้อยอยากเห็นการเติบโตของเต๋อเอ๋วแบบซีซั่นสาม
มี
คือเห็นเขาแบบว่า เอาจริงนะก้อยไม่รู้นะว่าจบยังไง เพราะว่าเขาให้ก้อยอ่านแค่สองตอน
<laughs>
<laughs> เพราะฉะนั้นก็ก็เลยรู้สึกว่าก็อยากเห็นภาคต่อของเรื่องนี้ไปแหละ แล้วอยากรู้ว่าถ้าเรื่องนี้มันทำในรูปแบบละครเวทีอะไรเงี้ยจะแตกต่างไปไหม
ลองเปลี่ยน feel เนาะจากซีรีส์เรามาเป็นละครเวที
คิดว่าอยาก ใช่เพราะปกติอยู่ในรูปแบบซีรีส์มีคนอยาก request หนังแต่ว่าถ้าสองคนนี้เล่นละครเวทีก็เป็นอะไรที่ก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกัน นั่นแหละ
อืมนั้นบิลกิ้นกับพีพีก็ต้องไปเล่นสดบนเวทีเลยพร้อมไหมคะ
เอาร้องเพลง
อย่า อย่า
เธอร้องเพลงแล้วนี่
อย่าคิดเดี๋ยวเขาทำจริงๆ
อ้าวก้อยเป็นการ
นั่นแหละ
ชี้แนวทางให้ทางทีม production ละค่ะ
เออพี่พี่หันมาบอกว่า พักก่อน ใช่ค่ะ
โอเค อยากให้ทั้งสี่คนแนะนำหน่อยว่าอันนี้เป็นมีมีความแบบขอคำแนะนำนะคะดูแปลรัก part part สองอย่างไรไม่ให้เครียดค่ะพี่เพราะว่าอินมากๆเลยค่ะเครียดด้วยแต่ก็ไม่อยากให้จบเพราะคิดถึงตัวละครทั้งหมด
ดูยังไงไม่ให้เครียด
อืม
ต้องกินอะไรด้วยไหม
คือ
ทำยังไงดี
ถ้า
ต้องไม่ดู
ต้องดูไม่
คือถ้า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 ดูแล้วไม่อยากเครียดผมว่า ผมว่าลองลองลองสลับคือหมายความว่าสมมติดูดูแบบ ดูสักหนึ่งมันจะเป็นหนึ่งสองทับห้าต่อทับห้าใช่ไหมดูทีละส่วนเสร็จปุ๊บก็ข้ามไปดูบริษัทฮาแป๊บนึง
เออ
<laughs>
แล้วกลับมาดูต่ออะไรเงี้ยอาจจะไม่เครียดมากก็จะแบบได้ตัดมูดนิดนึง
ครับ เออ
อ่ะ
เอาเตรียมเตรียมเตรียมมุก
อ๋อ
อะไรนะ
เตรียมมุก
ให้พีต่อให้พีต่อ
เอาไม่ตอบ
ก็เว้นได้มันมันมีมันมีท่อนที่แบ่งอยู่ในแต่ละตอนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ว่าจริงๆแล้ว คือก้อยว่าการที่ดูอะไรสักอย่าง
คือไปทำ comedy บ้างอะไรอย่างเงี้ย
ไวยพจน์เพชรพุทธ
จากมุก
เพื่อไปไปไป ไปไปไปหมดเออ
ไวยพจน์เพชรสุพรรณ
ชายเมียง
เชียงใหม่
ชายเลียง
ชายเลียง
เชียงราย
ชายสี่
พอเถอะหมี่เกี๊ยวโอ้ย
ได้
โอเคพี่ก้อย
ได้
ก้อยล่ะ
ส่วนก้อยก็ต้องเลิกเล่น comedy บ้าง ก้อยก้อยว่าเออจริงๆเหมือนทุกคนคือก้อยชอบการแสดงอยู่แล้วแหละเล่นหลากหลายแนวแต่ถ้าแบบด้วยความที่เมื่อวานเนี่ยเพิ่งดูแฮร์รี่พอตเตอร์
แมงโก้
อืมมะม่วงอะไรอ่ะเอออยากเล่นอะไรที่ใช้จินตนาการเยอะๆค่ะรู้สึกว่ามันมันสนุกดีค่ะ
อืม
อืม
ประมาณนั้นค่ะ
ล่าสุดพีพีเพิ่งปล่อยเพลงใหม่รู้สึกไงบ้างคะสำหรับเพลงใหม่ของตัวเอง
ก
ได้ก้าวเป็น็ศิลปินร้องเดี่ยวๆเต็มตัวเลย
ก็ที่จริงก็เป็นซิงเกิลเดี่ยวครั้งแรกของพี่เหมือนกันก็รู้สึกตื่นเต้นครับก็เพลงปล่อยมาได้หนึ่งอาทิตย์แล้วเนาะตอนนี้ก็ห้าล้านวิวแล้วครับก็กระแสตอบรับค่อนข้างดี สองอาทิตย์ใช่ไหมฮะสองอาทิตย์สิเออเพราะว่า อี พี สามสองอาทิตย์แล้วครับก็ตอนนี้ก็ห้าล้านวิวแล้วก็ ก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนดีกว่าที่ที่ที่ติดตามผลงานพีในฐานะศิลปินครั้งแรกของพีด้วยก็ขอบคุณนะครับ
อืม
จะมีซีจะมีเพลงซาวด์แทร็กอะไรออกมาอีกไหมคะหรือเพลงใหม่ๆของทั้งบิวกิ้นและพีพี
มีมีอีกครับใน
มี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 อีกครับแต่ว่ายังบอกไม่ได้ว่ากี่เพลงอาจจะมีอีกสักสี่สิบเพลงก็ได้ครับหรือว่าอาจจะมีแค่ครึ่งเพลงเพลงหนึ่งนี่บอกบอกไม่ได้จริงๆฮะแต่ว่าบอกบอ
อืม
พอดาสี่สิบเพลงที่มันเรื่องอะไรเหรอ
กว่ามี
เออ
ลองเยอะอะไรขนาด
เพื่อเพื่อจะมีสี่สิบเพลงแบบแบบผมผมร้องอีกสิบสี่เพลงพีพีอีกสิบสี่พี่โอบอีกแปดพี่ก้อยอีกหกคือ
นี่ละคร พันตอนมาเนี่ย
คือคือบอกไม่ได้ว่ามีกี่เพลงแต่บอกได้ว่ามีนี่ผมบอกได้แค่นี้จริงพี่อาจจะจิกหัวผมแล้ว
โอเคโอเคโอเค
โอเคสุดท้ายแล้วค่ะฝากน้องๆนะคะ ฝากเอ่อซีรีส์แปลรักนะคะแล้วก็ฝากผลงานเรื่องอื่นๆหรือบทบาทอื่นๆที่กำลังทำอยู่ตอนนี้อ่า
โย
ตอนนี้พอของพี่โอ๊ค
ได้เดี๋ยว เดี๋ยวพี่ออกเพลงให้
ครับก็ผมฝาก
ซีรีส์
ซีรีส์เรื่องแปลรักฉันด้วยใจเธอ part สองเลยนะครับ
ในกระเป๋า
อี พี นี้อย่างที่บอกว่าเป็น อี พี ที่ค่อนข้างสำคัญในการเอ่อในในเนื้อเรื่องของของ part สองนี่เลยผมก็เลยรู้สึกว่าเออ อยากให้ทุกคนติดตามแล้วก็อยากให้ทุกคนดูสดไปพร้อมๆกับพวกเรานะครับผมครับแล้วก็นอกจากนี้ผมมีละครทางช่องวันสังเวชด้วยก็คือจิตสังหารจะเริ่ม on air วันที่สิบสี่นี้กับน้องแบงค์ครับผม
ครับผมก็ผมเสริมเรื่องซีรีส์แล้วกันจริงๆ
ใช่ ครับ
เอ่อคืนนี้มันจะเป็นผมว่าจุดเริ่มต้นของของการที่มีตัวแปรก็คือจริงๆก็คือตัวพี่จ่ายที่เข้ามาเหมือนกับว่ามากระทบต่อความสัมพันธ์ของเตและเอลแล้วซึ่งผมรู้สึกว่าสิ่งเนี้ย
อืม
ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนตั้งแต่
อืม
part หนึ่งยาวมาถึง part สองซึ่งผมบอกว่าผมบอกได้ว่าจริงๆ
ใช่
ความสัมพันธ์ที่ที่มันเกิดขึ้นเนี้ยมัน มัน สำหรับผมผมว่ามันค่อนข้างพิเศษหมายถึงว่าด้วย มันมันจะไม่ใช่มันจะไม่ใช่ รักสามเศร้าทั่วไปอะไรเงี้ยผมว่าเรื่อง inner หรืออะไรเงี้ยมันจะมันจะมันจะมีอะไรที่มันที่มันพิเศษแล้วมันมัน unique กว่าใน condition หรือสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับตัวละครอะไรเงี้ยอยากอยากให้ลองดูแล้วก็อยากให้เหมือนกับว่าลองแบบเอ่อ เปิดใจรับ ความความใหม่นี้อะไรเงี้ยครับ
อืมอืม อืม
ครับผมก็ ฝากซีรีส์กันแล้วเนาะก็ของพี่ก็ขอฝากเพลงเออรู้งี้เป็นแฟนกันตั้งนานแล้วนะครับแล้วก็ผมพาแล้วก็ยังมีเพลงอื่นๆอีกด้วยก็รอ
ครับ
ที่จะตามมา
ติดตามกันนะครับแล้วก็ฝากแปลรักฉันด้วยใจเธอ
ครับ
The Documentary ด้วยครับ
ครับ
ครับผมทุกวันเสาร์สองทุ่มตรงบน
เออ
ไลน์ ที วี ครับ
ครับนิสัยรวยนิสัยรวย
อะไร
<laughs>
ไม่นั่นแหละหลักๆฝากซีรีส์รู้สึกว่าซีรีส์เรื่องนี้มันไม่ไม่ใช่แค่
อ่ะก้อย
ตอนเราเขียนเราคิดว่ามันมันเป็นซีรีส์รักเรื่องหนึ่งแต่ที่ได้มากกว่านั้นคือครอบครัวความฝันอาชีพเรารู้สึกมันได้หลายมิติแล้วมันไม่ใช่แค่วัยรุ่นดูก็เชื่อว่าผู้ใหญ่ดูเด็กดูมันได้อะไรไปแน่นอนยังไงก็ฝากซีรีส์ด้วยนะคะ
อืม
ขอบคุณนะ
ค่ะ
ก้อยมีเรื่องอื่นๆเรื่องอื่นๆฝากไหมคะแฟนๆคลับของก้อยติดตามผลงาน
อ๋อไปเออ subscribe YouTube กันด้วยนะคะ
ก็ก็มา
ไม่แล้วตีดีเป็น subscribe ด้วยค่ะแล้วก็หลังๆก็จะมีเดี๋ยวไปเล่นนู่นเล่นนี่ค่ะก็ดู Instagram ได้ค่ะ
ก็มาดีครับก็มาครับ
อะไรวะ ไอ้นี่ผู้จัดการปะเนี่ย
โอเค จบแล้วค่ะสำหรับไลฟ์วันนี้นะคะ
ค่ะนั่นแหละค่ะ
ขอบคุณน้องๆทั้งสี่คน แล้วก็ไว้โอกาสหน้าถ้ามีผลงานใหม่ๆ เรามาเล่าสู่กันฟังใหม่ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆที่
ครับ
เข้ามาชมไลฟ์ ห้าพัน กว่าคนด้วยค่ะ
โอ้
โอ้
ขอบคุณแฟนๆทุก
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับ
คนขอบคุณน้องๆค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ